เอาละครับวันนี้ก็มาเจอกับ ช่องลงทุนนะครับผมสำหรับในรอบนี้นะครับก็คือการลงทุนได้ 24 ชั่วโมงด้วยฝ่ามือแบบง่ายๆนะครับด้วยวิธีการลงทุนนะครับ 24 ชั่วโมงหมายถึงว่า เราสามารถลงทุนเดี๋ยวนี้ครับว่าเราไม่จำเป็นต้องลงทุนในเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียว เราสามารถไปลงทุนได้ทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งตลาดโลกทั่วโลกเนี่ยก็จะมีโซนต่างๆ และเวลาที่แตกต่างกันไปสำหรับในการลงทุน ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะเปิดตอนตลาด 10 โมง แล้วก็ไปปิดตอน 4 โมงครึ่งนะครับหรือ 16นาฬิกา30 นาที แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีตลาดที่เปิดอย่างเช่น ตลาดญี่ปุ่นนะครับ ตลาดเกาหลีอย่างเงี้ยครับที่เขาเปิดก่อนหรือตลาดจีน ตลาดฮ่องกงนะครับที่มีการเปิดก่อนตลาดเราเราอาจจะไปลงทุนได้ ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยที่เราเห็นชัดๆก็จะมีอเมริกา อังกฤษ เยอรมันนะครับ แล้วก็จะมีตลาดในเอเชียอย่างประเทศเรานะครับก็คือไทยแลนด์นะครับ สิงคโปร์ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน แล้วก็ เวียดนามอย่างเงี้ยครับ ฟิลิปปินส์ อินโด ก็มีตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับ สามารถลงทุนได้ แต่ว่า แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับสำหรับการลงทุน เพราะแต่ละเครื่องมือเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับในการลงทุน ซึ่ง เอาประสบการณ์จากที่ผมเคยใช้หรือได้ลองในการลงทุนนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือลงทุนโดยแอปของเกียรตินาคินนะครับ Dime นะครับหรือ DIME นะครับ ข้อดีของการลงทุนนี้ก็คือลงทุนโดย ในหุ้นอเมริกา และก็กองทุนรวมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ขั้นต่ำในการซื้อเนี่ยอยู่ที่ 50 บาท ซึ่งจะเป็นเรียกว่าเป็นการซื้อเศษหุ้นนั่นเองนะครับ ข้อดีก็คือค่าธรรมเนียมเนี่ยในการซื้อเนี่ยที่ 0.25%นะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นอื่นๆ และก็ไม่มีค่ารักษาบัญชีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือลงทุนได้เฉพาะใน USA หรืออเมริกาเท่านั้นนะครับผม เราเคยทำ เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ลองติดตามดูได้นะครับ ว่าวิธีการซื้อขายวิธีการโอนเงินและวิธีการต่างๆ ข้อดีข้อเสียยังไงอย่างรายละเอียดนะครับ ต่อมาก็เป็นของ ฟิลิปนะครับ ก็คืออันนี้ผมก็เอาเงินไปลงทุนเหมือนกันนะครับ ข้อดีของมันก็คือลงทุนได้ทั้งเอเชียและยุโรปอเมริกานะครับอย่างที่เราเห็นก็จะมี USA ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเล Chinese Japan ออสเตรเลีย ยูเครน UK ก็คืออังกฤษแล้วก็มีเยอรมันนะครับ ข้อดีก็คือลงทุนได้ทั่วโลกที่ตลาดเปิดนะครับ ตามที่ได้บอกไว้ และข้อดีอันหนึ่งก็คือทุกวันอังคารเนี่ย เราสามารถแลกเงินได้ฟรี ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับในการแลกเงินนะครับ แล้วก็ไม่มีค่ารักษาบัญชี แต่ก็มีข้อเสียก็คือมีค่าคอมมิชชั่นที่ค่อนข้างแพงนะครับ เดี๋ยวดูในตาราง แล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินคืน ก็คือจากเงินสกุลเงินของต่างประเทศมาเป็นสกุลเงินไทยเนี่ยต้องมีค่าธรรมเนียมอยู่ 2,000 บาท และถ้าเกิดไม่ใช่วันอังคารเนี่ยเราจะมีค่าธรรมเนียมสำหรับในการโอนเงินก็คือ 1,000 บาทในการโอน อย่างเช่น ผมจะโอนจากเงินไทยเป็นเงินสิงคโปร์ ผมต้องเสีย 1,000 บาทสำหรับในการโอน แล้วก็ข้อเสียของอันนี้ก็จะมีอันหนึ่ง ก็คือสกุลเงินเนี่ยจะเป็นรูปเงินในสิงคโปร์ เพราะว่าหลักทรัพย์ของฟิลิปจะไป co กับสิงคโปร์ ก็คือค่าเงินจะเป็นสิงคโปร์ แล้วค่อยเปลี่ยนจากเงินสิงคโปร์เนี่ยครับเป็นสกุลเงินอื่นๆนะครับผม อันนี้คือค่าธรรมเนียมอันเก่าก็คือเมื่อปีเริ่มต้นแต่หลังก่อนเมษาปี 65 นะครับ แล้วหลังเมษาปี 65 เนี่ยเราจะดูที่ช่องค่าธรรมเนียมแบบเริ่มใหม่นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำนะครับ ก็คือการซื้อขายของ US เนี่ยหมายความว่าเราซื้อ 1 หุ้น ซื้อ 1 ครั้งนะครับ ขั้นต่ำคือ 1 หุ้น เราจะเสียอยู่ประมาณ 8 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าซื้อบ่อยๆ เราก็จะเสียเงิน US บ่อยๆ ทั้งขาซื้อและก็ขาขายนะครับ แล้วก็ดูในช่องของแต่ละสกุลเงินต่างๆ ซึ่งเราอาจจะต้องเข้าเว็บไซต์เพื่อไปพิมพ์ดูนะครับว่าเราเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละค่าเรทเงินนั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมจะซื้อหุ้นของ Apple นะครับ ก็คืออาจจะอยู่ที่ 130 เหรียญต่อหุ้นอย่างเงี้ยครับ ผมมีเงินเท่าไหร่ ผมก็ต้องเอาจำนวนเงินนั้นนะครับ ไปลบ 8 เหรียญก่อน แล้วจะดูว่าจำนวนเงินที่เราพอไหมในการซื้อนะครับผม ต่อมาก็ของ Innovest นะครับ ของ SCB ของ SCB เนี่ย ในแอปเนี่ยสามารถลงทุนได้หลายอย่าง อย่างเช่น หุ้นไทยเซ็ต100แล้วก็กองทุนนะครับ 21 บลจ. แล้วก็หลักทรัพย์ที่น่าเชื่อถือก็คือหลักทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ก็คือพวกคริปโต แล้วก็หุ้นดังต่างประเทศทั้งสกุลเงินของฮ่องกงและสกุลเงิน US นะครับ ตลาดเนี่ยก็คือจะมีมากขึ้นก็คือจะมีค่าของสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน เบลเยียม โปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ จีน ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ เวียดนาม อินโด มาเล ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และแคนาดานะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยขึ้นอยู่แต่ละประเทศนะครับว่าค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับของ SCB ข้อดีคือมีการลงทุนได้หลากหลาย โอนเงินเป็นทั้ง US หรือเป็นทั้งฮ่องกงก็ได้ครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอน ค่าคอมมิชชั่นก็ถือว่าถูกสำหรับในแต่ละประเทศนะครับ แต่ก็บางประเทศก็แพงเหมือนกันนะครับ ข้อเสียคือมีค่าธรรมเนียมสำหรับหุ้นอเมริกาเนี่ยรักษาบัญชี 2 ปี 2,000 บาท หรือปีละ 1,000 นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมบางอันอย่างที่บอกครับว่าแพงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีค่าเงินโอนกลับเป็นเงินจากต่างประเทศเป็นเงินบาทเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละประเทศแต่ค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ งั้นใน 3 ตัวเนี้ยที่ผมได้ลองใช้อยู่เนี่ยครับ ก็ลองดูว่าข้อดีข้อเสียแล้วเราอยากลงทุนยังไง แต่อย่างที่บอกครับว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเป็นเงินแฝงนะครับ แล้วเราต้องคำนวณให้ดีว่า <coughs> สิ่งที่เราจะเอามานำไปใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเราอยากจะลงทุนแบบสะสมไปเรื่อยๆ ก็ต้องดูว่าเราจะใช้แบบไหน แต่ถ้าเกิดเราจะเก็งกำไรเราจะใช้แบบไหนนะครับ ส่วนของหลักทรัพย์ฟิลิปกับหลักทรัพย์ของ SCB เนี่ยก็ต้องคำนวณถึงอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ อย่างของผมใช้ฟิลิปนะครับ ก็จะเป็นค่าเงินบาทเป็นสิงคโปร์ และจากสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องแปลงเป็นเงินต่างประเทศที่เราต้องการจะซื้อ ในทางกลับกันเราก็ต้องแปลงกลับเหมือนกันจากเงินบาท จากเงิน US มาเป็นเงินสิงคโปร์ และจากเงินสิงคโปร์มาเป็นเงินบาท ซึ่งอาจจะทำให้เราได้กำไรในส่วนต่างตรงนี้ก็ได้ หรือขาดทุนในส่วนต่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับในการลงทุนต่างประเทศที่ผมเคยได้ลองใช้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็ลองดูกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้สำหรับคนที่สนใจด้วยนะครับ